สวัสดีครับผมเก่งจาก CW ศูนย์รับซื้อขยะรีไซเคิลครับผมรับซื้อขยะรีไซเคิลเกือบทุกประเภทไม่ว่าจะเป็นเศษเหล็กกระดาษขวดแก้วพลาสติกน้ำมันพืชแล้วก็สินค้าในอีกหลากหลายรายการครับก่อนอื่นเลยครับยินดีต้อนรับเข้าสู่คลิปประจำวันพุธนะครับในทุกๆวันพุธแบบนี้เราก็จะมานั่งพูดคุยกันเกี่ยวกับในเรื่องของสาระความรู้ต่างๆที่เกี่ยวกับในเรื่องของขยะรีไซเคิลนะครับวันนี้ก็เช่นกันครับวันนี้เราจะมารวบรวมคำถามนะครับเด็ดๆในช่วงเดือนกันยายนที่ผ่านมาแล้วก็นำมาตอบในช่วงเดือนตุลาคมนี้นะครับก่อนที่เราจะไปเริ่มตอบคำถามกันนะครับผมขออนุญาตประชาสัมพันธ์เรื่องแรกก่อนเลยนะครับตอนนี้เรารับสมัครนะครับพนักงานนะครับในอัตรายกของทั่วไปเพิ่มเติมอยู่นะครับผมอายุตั้งแต่ ยี่สิบเอ็ด ปีถึงไม่เกิน สี่สิบห้า ปีนะครับเพศชายเพศหญิงหรือเพศทางเลือกก็ได้นะครับผมเราไม่ติดนะฮะแล้วก็อีกเรื่องนึงนะครับที่เราขอประชาสัมพันธ์ก็คือตอนนี้วันไลฟ์สดของเรานะครับเราจะไลฟ์ในทุกๆวันพฤหัสตอนสองทุ่มและวันอาทิตย์ตอนสองทุ่มนะครับดังนั้นเราอย่าไปลืมเจอกันในไลฟ์สดด้วยนะครับจะได้รู้ไปร่วมพูดคุยกันนะครับผมไลฟ์ในทุกแพลตฟอร์มนะครับไม่ว่าจะเป็นใน Facebook YouTube แล้วก็ใน TikTok นะครับเราไปเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าครับ สำหรับคำถามแรกนะครับผมที่ถามเข้ามานะครับข้อที่หนึ่งสแตนเลสสามศูนย์สี่กับสแตนเลสสองศูนย์หนึ่งต่างกันอย่างไรมีวิธีการดูอย่างไร สำหรับสแตนเลสสามศูนย์สี่และสองศูนย์หนึ่งนะครับผมก็จะเป็นในเรื่องของส่วนส่วนความแตกต่างในเรื่องของส่วนผสมนะครับผมที่ผสมเข้าไปในเนื้อของเขานะครับที่จะมีความแตกต่างกันในเชิงเคมีนะครับผมส่วนในเชิงของร้านของเก่าเองเนี่ย ราคาแตกต่างกันไหมแตกต่างกันอย่างมากนะครับผมเพราะว่าราคาตัวสองศูนย์หนึ่งเนี่ยราคาจะพอๆกับเหล็กบางหรือสูงกว่าเหล็กบางนิดนึงนะครับแต่ถ้าเป็นสามศูนย์สี่จะมีราคาที่สูงมากๆนะครับผมโดยปกติแล้ววิธีการ test สแตนเลสนะครับผมถ้าเป็นร้านของเก่าเนี่ยก็จะ test โดยน้ำยา test สแตนเลสอุตสาหกรรมนะครับผมแล้วก็มีการใช้แบตเตอรี่ไฟสิบสองโวลต์ในการเข้ามาช่วย test ทดสอบนะครับผมซึ่งถ้าเป็นสามศูนย์สี่เวลา test กับไฟน้ำยาจะขึ้นเป็นสีเหลืองครับแต่ถ้าเกิด test กับซีรีส์น้ำยาจะขึ้นเป็นสีแดงครับ แต่ผมเคยไปสอบถามกับผู้เชี่ยวชาญนะครับผมในอุตสาหกรรมเหล็กนะครับเขาก็จะเล่าให้ฟังว่าด้วยเนื้อสัมผัสของเขาและด้วยผิวสัมผัสของเขานะครับผมสามารถมองได้จากตาเปล่าได้นะครับผมถึงความแตกต่างของระหว่างเกรดสามศูนย์สี่กับสองศูนย์หนึ่งนะครับผมคือเขาเล่าให้ผมฟังว่าถ้าเป็นตระกูลสามศูนย์สี่เนี่ยจะมีผิวที่มีความหนากว่าแล้วก็จะมีความเป็นมันเป็นด้านกว่านะครับผมส่วนสองศูนย์หนึ่งเนี่ยจะเป็นสแตนเลสที่มีความใสมีความ วาวกว่านะครับผมก็สามารถที่จะพิจารณาได้นะครับแล้วก็ในเรื่องของความบางของตัวเนื้อด้วยนะครับผมอันนี้เขาเล่ามานะครับ ข้อที่สองครับกระป๋องสีสเปรย์สามารถขายได้หรือไม่คำตอบก็คือขายได้ครับวิธีการขายก็คือทุบบริเวณหัวกระป๋องออกก่อนเพื่อเอาลูกแก้วออกมาแล้วก็สามารถขายเป็นกระป๋องเหล็กได้เลยนะครับแต่ต้องบอกนิดนึงว่าขั้นตอนนี้ค่อนข้างมีความอันตรายนิดนึงเพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังในเรื่องของการทุบด้วยนะครับคำถามข้อที่สามครับเหล็กหล่อตอนนี้ยังรับซื้อหรือไม่นะครับคำตอบก็คือในปัจจุบันนี้นะครับผมณวันที่เราพูดคุยกันนะในช่วงปลายปีหกหกนะ ก็ยังรับซื้ออยู่แต่จะรับซื้อเฉพาะเหล็กหล่อที่เป็นชิ้นเล็กนะครับส่วนชิ้นใหญ่ๆเช่นเครื่อง วี สิบสอง จะไม่ได้รับแล้วนะครับผมเนื่องจากว่าเป็นข้อจำกัดของโรงงานอุตสาหกรรมเป็นคนแจ้งข้อจำกัดมานะครับข้อที่สี่ซีลพลาสติกที่ใช้รับสินค้าจากพาเลทสามารถขายได้หรือไม่นะครับคำตอบก็คือซีลพลาสติกสามารถขายได้แน่นอนนะครับจะเป็นราคาเดียวกับถุงหิ้วพลาสติกนะครับข้อที่ห้าหลอดยาสีฟันสามารถขายได้หรือไม่หลอดยาสีฟันนะครับผมก็สามารถที่จะขายได้ในบางเนื้อนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นควรที่จะการ test ก่อนว่าเป็นเนื้ออะไรนะครับโดยปกติที่ผมเจอหลักๆเนี่ยถ้าเป็นรุ่นเก่าจะเป็นเนื้ออลูมิเนียมนะครับตัวนั้นขายได้เลยเป็นอลูมิเนียมจับนะครับแต่ถ้าเป็นหลอดยาสีฟันรุ่นใหม่ๆเนี่ยจะเป็นพลาสติกที่เป็นเนื้อผสมเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าลืมมาไปลอยน้ำเปล่าดูก่อนว่าลอยน้ำหรือไม่นะครับถ้าหลอดยาสีฟันลอยน้ำได้ก็สามารถขายได้นะครับผมข้อที่หกนะครับผมเฟรมรถมอเตอร์ไซค์ที่เป็นคาร์บอนขายได้หรือไม่นะครับคำตอบก็คือโดยปกติแล้วถ้าเกิดเป็นเฟรมรถมอเตอร์ไซค์นะครับจะให้ค่อนข้างมีน้อยนะครับผมที่เป็นคาร์บอนไฟเบอร์แท้นะครับส่วนใหญ่จะเป็นพลาสติกตระกูล พี พี แล้วก็มาหุ้มเคปลาหุ้มคาร์บอนถ้าเป็นส่วนใหญ่นะครับถ้าเป็น พี พี ดำหุ้มคาร์บอนขายได้แน่นอนนะครับผมแต่ถ้าเป็นเนื้อไฟเบอร์คาร์บอนแท้นะครับจะไม่สามารถขายได้นะครับเนื่องจากเป็นเนื้อไม่ตรงตามคุณสมบัติของรีไซเคิลนะครับผมต่อมานะครับกระดาษก๊อปปี้สามารถขายได้หรือไม่นะครับตัวนั้นจะไม่สามารถขายได้นะครับเนื่องจากว่าเป็นตัวคาร์บอนนะครับผมที่ไม่เข้าประเภทของการเป็นกระดาษสีนะครับผมต้องแยกออกมานะฮะ ข้อที่แปดถามเข้ามาว่ารถยนต์หนึ่งคันขายแบบเหมาหรือขายชั่งกิโลแบบไหนคุ้มกว่ากันเพราะอะไรคำตอบนะครับถ้ารถยนต์ที่ยังสตาร์ทติดหรือยังมีเล่มเอกสารถูกต้องเนี่ยผมแนะนำให้ขายเหมาดีกว่าอย่าขายเป็นกิโลเลยไม่คุ้มนะครับผมแต่ถ้าเกิดเป็นรถยนต์ที่เป็นซากแล้วหรือเล่มทะเบียนหายไปแล้วนะครับผมถ้าเป็นซากเนี่ยก็สามารถที่จะลองพิจารณาได้นะครับว่าถ้าเกิดเซียงกงเขาซื้อเป็นราคาอะไรแล้วให้ราคาที่ดีกว่าก็สามารถขายเซียงกงได้นะครับแต่ถ้าเกิดไม่มีใครซื้อเลยค่อยเอามาขายเป็นกิโลก็ได้นะครับผมเนาะแต่ทั้งนี้นั้นผมจะพูดตามตรงว่าถ้าของมันยังมีมูลค่าอยู่หรืออะไรมันยังมีมูลค่าอยู่อย่าเอามาขายกับร้านของเก่าครับให้ขายกับเซียงกงหรือขายกับรถยนต์มือสองนะครับสำหรับข้อที่เก้านะครับผมไส้แอร์ทองแดงคืออะไรนะครับและแตกต่างจากอลูมิเนียมหม้อน้ำอย่างไรนะครับคำตอบก็คือไส้แอร์ทองแดงนะครับก็คือเป็นแผงความร้อนนะครับผมที่มีทองแดงร้อยอยู่ข้างในแผงอลูมิเนียมนะครับในขณะที่อลูมิเนียมหม้อน้ำเนี่ยจะมีแต่แผงอลูมิเนียมอย่างเดียวจะไม่มีท่อทองแดงร้อยอยู่ข้างในนะครับก็ความแตกต่างกันนะครับผมก็หลักๆก็จะประมาณนั้นในส่วนของของเก่านะครับแต่ในเชิงเทคนิคแล้วนะครับหม้อน้ำนะครับผมก็จะใช้น้ำเปล่านะครับผมในการเข้าไปหล่อเย็นนะครับในส่วนของแผงอลูมิเนียมนะครับซึ่งอาจจะมีความแตกต่างจากตัวคอยทองแดงนะครับผมที่จะมีการหล่อเย็นโดยใช้น้ำยาสารเคมีนะครับผมข้อที่สิบนะครับการทำร้านรับซื้อขยะรีไซเคิลโดยการเปิดร้านรับซื้อควรจะต้องมีการขอใบอนุญาตหรือขอเอกสารอะไรบ้างนะครับคำตอบก็คือนะครับผมถ้าจะเปิดร้านของเก่าที่เปิดรับซื้อเป็นร้านค้านะครับผมตั้งอยู่กับที่นะฮะจะต้องมีทะเบียนการค้าหรือทะเบียนพาณิชย์นะครับสำหรับบุคคลธรรมดาเนาะไม่ต้องมีแน่นอนนะครับแต่ถ้าเป็นระบบบริษัทก็ต้องมีใบรับรองหนังสือบริษัทมีการจดนิติบุคคลต่างๆหรือจดหจกก็ได้หมดนะครับผมแล้วแต่เอกสารทางวัตถุประสงค์ในเรื่องของเอ่อการใช้งานทางภาษีนะครับซึ่ง ถ้าเป็นส่วนบุคคลเนี่ยจะค่อนข้างมีความง่ายในเรื่องของการดำเนินเอกสารนะครับแต่ในเรื่องของนิติบุคคลข้อดีคือในเรื่องของการเสียภาษีเนี่ยจะค่อนข้างมีความชัดเจนมากกว่าสำหรับอุตสาหกรรมรีไซเคิลเรานะครับผมเนาะหลังจากนั้นนะฮะใบอนุญาตที่ต้องขอก็คือจะเป็นพวกใบค้าของเก่า ใบอนุญาตค้าของเก่านะครับผมแล้วก็ใบประกอบกิจการที่เป็นอันตรายต่อสุขภาพพวกนี้จะต้องไปขอให้ถูกต้องนะครับผมแล้วก็จะมีในส่วนของใบขออนุญาตนะครับผมประกอบอุตสาหกรรมนะครับผมเป็นพวกตระกูลใบรองอใบรองอสี่ต่างๆต้องทำการขอให้ครบนะครับซึ่งพวกนี้เองเนี่ยก็จะช่วยคุณนะครับในเรื่องของการประกอบกิจการได้อย่างสบายใจแล้วก็ไม่ต้องกลัวข้อกังวลนะครับในเรื่องของการ ถูกลักของโจรต่างๆนะเนื่องจากเราก็จะมีเอกสารอยู่เป็นในระดับหนึ่งนะครับผมว่าของที่เราซื้อมาเนี่ยเราซื้อมาอย่างถูกต้องเราประกอบอาชีพนี้อย่างถูกต้องนะครับผมแล้วก็เราไม่ได้ตั้งใจที่จะซื้อของโจรเข้ามานะครับผมส่วนในเรื่องของของรูปพรรณอันนี้ผมเตือนไว้นิดนึงว่าในการที่จะซื้อของรูปพรรณทุกครั้งนะครับผมนอกจากคุณมีใบอนุญาตถูกต้องแล้วเนี่ยคุณยังต้องมีนะครับสำเนาจากส่วนกลางสำเนาจากปกครองจังหวัดนะครับผมที่ให้ลูกค้านะครับเป็นผู้เซ็นร่วมกับใบบัตรประชาชนของลูกค้าหรือข้อมูลส่วนตัวของลูกค้านะครับเพื่อเป็นการยืนยันว่านั่นคือสินค้าของลูกค้าจริงๆนะครับสำหรับสินค้ารูปพรรณนะครับผมก็หวังว่าที่มาตอบวันนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับผู้ชมนะครับก่อนจากกันในวันนี้ก็อยากจะฝากนะครับสำหรับท่านใดที่อยากจะสอบถามคำถามอะไรสามารถคอมเมนต์ถามไว้ได้เลยไม่ต้องเกรงใจนะครับผมเนาะแล้วก็สำหรับร้านของเรานะครับฝากนิดนึงว่าตั้งอยู่ในเขตอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกครับตั้งอยู่ที่ถนนบึงพระจันทร์ป่าช้าจีนใกล้ๆกับ แอททรีคอนโดนะครับร้านเปิดทำการวันจันทร์ถึงวันเสาร์หยุดทุกวันอาทิตย์ครับเปิดตั้งแต่เวลาแปดโมงเช้าถึงถึงเวลาห้าโมงครึ่งตอนเย็นครับแล้วก็สำหรับลูกค้าของเราที่อยู่ในเขตอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกแล้วไม่สะดวกนำขยะมาขายกับเราที่ร้านไม่ต้องกังวลนะครับเพราะว่าเราเองเนี่ยก็จะมีบริการออกไปจัดเก็บขยะรีไซเคิลนอกสถานที่ให้ครับขั้นตอนง่ายมากครับลูกค้าสามารถ add ไลน์ผมมาได้เลยเป็น ไอ ดี ไลน์ ที่ แอท ซี ดับเบิลยู อาร์ อี ซี วาย ซี แอล อี นะครับหรือโดยปกติแล้วนะครับผมก็จะทำการแปะลิงก์ไลน์แอดไว้ให้บนแคปชั่นครับลูกค้าก็แค่ add ไลน์ถ่ายรูปขยะแชร์ location มาครับแล้วเดี๋ยวผมก็จะจัดรถจะจัดทีมงานเป็นการขนให้คุณถึงที่นะครับผมแล้วก็ฝากในส่วนของธุรกิจของกลุ่ม CW Group ด้วยนะครับก็จะมีในส่วนของธุรกิจรีไซเคิลนะครับเข้าไปติดตามกันได้ที่ CW รับซื้อขยะรีไซเคิลภาษาไทยนะครับมีใน Facebook ใน YouTube ใน ไอ จี แล้วก็ใน TikTok สามารถเข้าไปติดตามกันได้นะฮะแล้วก็ฝากในกลุ่มธุรกิจสุขภาพของ CW Group ด้วยนะครับก็จะมีในส่วนของ CW Clinic กายภาพบำบัดนะครับก็จะเป็นธุรกิจกายภาพบำบัดอยู่ที่จังหวัดชลบุรีอ่างศิลานะครับผมแล้วก็จะมีในส่วนของสุริพรคลินิกกายภาพบำบัดนะครับก็จะเป็นคลินิกกายภาพบำบัดตั้งอยู่ที่ตัวอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกเรานะครับผมแล้วก็ฝากกลุ่มของ CW ในฝั่งที่เป็นของ Marketing ด้วยนะครับก็จะมีให้บริการนะครับผมในเรื่องของการเป็นที่ปรึกษาด้านการตลาดต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นที่ปรึกษาในเรื่องของ เอ่อ เอช อาร์ หรือจะเป็นที่ปรึกษาในเรื่องของการตลาดนะครับเราเป็น Specialist นะครับในเรื่องของอุตสาหกรรมยานยนต์นะครับผมแล้วก็เราเป็นผู้เชี่ยวชาญในเรื่องของธุรกิจที่เป็นกลุ่ม local brand นะครับเพราะเรามีผลงานต่างๆนะครับผมในอุตสาหกรรมนี้นะครับงั้นนะครับวันนี้นะฮะก็ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับผมแล้วก็ไว้เจอกันในคอนเทนต์ต่อไปขอบคุณมากครับ